สวัสดีเพื่อนๆแฟนผีทุกคนนะครับ ผมอ้าม REDSCOPE มีใครเบื่อกับตลาดซื้อขายของแมนยูช่วงนี้บ้างไหม มีแต่ข่าวเดิมๆ หลังจากที่เราได้เมทูคุนย่ามาเป็นนักเตะรายแรกของเรานะครับ รายที่2คือ ไบรอัน เอมโบโม ยื่นไปแล้ว ยื่นอีก เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ยอมตอบตกลงสักที นี่จะรอบ3รอบ4แล้ว ดีลจะ เลื่อนไปเป็น70ล้านแล้ว ยืดเยื้อมากเลย เป็นเดือนแล้วก็ยังไม่ได้สักที ไหนจะกองหน้าอีกที่เราก็ไม่รู้จะได้ใครมา โยเคเลสจะมาไหม อิกิติเก้ ล่าสุดมีข่าวกับโอลิวัตกิน หรือจะเป็นโกใหม่ และที่น่าปวดหัวที่สุดก็คือ นักเตะที่จะย้ายออกที่เราไม่ใช้แล้ว 4 คน 4 กุมารนะครับ กานาโช แอนโทนี ซานโช แรดฟอร์ด โอ้โห ดูแล้วก็ยาก เพราะว่าค่าเหนื่อยนี่สูงเหลือเกิน ตลาดนี้มันเซ็งจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ ผมก็เลยลองเอาการซื้อขายในช่วงที่เอริกเทนฮากคุมทีมแมนยูนะครับ มาลอง preview ดูซิว่าที่เราเสริมทัพมาเนี่ยมีใครสอบผ่านสอบตก มีผลงานเป็นยังไงกันบ้าง มีความคุ้มค่าไหมกับ 700 ล้านปอนด์ที่จ่ายไปเนี่ยของในยุคเอริกเทนฮากเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็เลยลอง list รายชื่อมาประมาณนี้นะ ถ้าขาดตกบกพร่องไปใครไปก็เพื่อนๆเสริมมาได้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เรียงว่าใครซื้อมาก่อนซื้อมาหลังนะครับ ก็หยิบมาใส่เลย tier list ก็มีตั้งแต่ S A B C F S ก็ให้ว่าเป็นนักเตะแบบยอดเยี่ยมเลย ดูมีอนาคตแน่นอนกับ A D A นี่คือ D งงกันดิ ผมก็ไม่งง A นี่คือ D นะครับ เยี่ยมB คือพอใช้ C คือแย่ F คือสอบตกไม่ผ่านขายเลย ไม่ต้องเก็บไว้ แต่ก่อนจะเริ่มเนี่ย ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมียอด Subscribe ที่ 100 แล้ว เย้ ดีใจเวอร์ไปไหม 100 <laughs> แต่ผมดีใจมากนะ โอเค มาเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา คนแรก มาเซล ซาบิเซอร์ คนนี้ก็ อยู่กลางๆแล้วกันนะ ยืมมาจากบาเยิร์นมิวนิก ลงเล่นไป 18 นัด ยิง 3 ประตู ซาบิเซอร์ก็เข้ามาเติมเต็มในแดนกลางของเรานะครับ เล่น box to box ดูมีพลังงาน เชื่อมเกมระหว่างคาเซมิโร่กับบรูโน่ได้ดีเลยคนนี้ มีความทุ่มเทความขยัน ให้ว่าดี เกรด B แล้วกัน พอใช้ ต่อมามาตินดูบัฟก้า แทบไม่ได้เห็นเลย ยืมมาจากนิวคาสเซิล ตอนนั้นเราเสียดินเฮเดสันให้กับฟอเรสไปนะครับ ต่อมา โอ้โห อังเดโอนาน่า ไม่ผ่าน ขายด่วน ตอนแรกผมก็เอาใจช่วยนะ เป็นคนที่แบบให้กำลังใจโอนาน่านะ แต่หลังๆไม่ไหว มัน2 ปี 3 ปีที่3แล้วเนี่ย มันไม่ดีขึ้นเลย แล้วผมก็คิดว่าเขาคงไม่ดีขึ้นแล้วแหละ มัน basic ฟุตบอลมันไม่มีอ่ะ แบบรับก็กระชอก พุ่งก็แบบไม่ไปอะ ตัวหนักอ่ะ โอ้โห ไม่ผ่าน ไม่ผ่านซื้อมาแพงด้วย โอนาน่านี่ 50 ล้านปอนด์เลยมั้ง ต่อมาคาเซมิโร่ ตอนนั้นแมนยูใช้แม็กเฟสอยู่นะครับ แล้วก็ขาดตัวนี่แหละ ที่เขาบอกว่าแมนยูขาดมานานมากแล้วกับกองกลางตัวรับที่ เชื่อมบอลจากแดนหลังไปแดนหน้าได้ แล้วก็มีขาสูง แต่มาในช่วงที่บั้นปลายแล้วอายุเยอะและ 30 แล้วบวกกับค่าตัวอีกประมาณ 70 ล้านเนี่ยผมว่า พอใช้แล้วกัน เพราะว่าปีแรกเนี่ยเล่นได้ดีนะ ดีมากเลย แต่ว่าฤดูกาลที่2เนี่ยหลังจากกลับมาจากพักผ่อนเนี่ยอ้วนเชีย อ้วนฉุเลย แล้วก็วิ่งช้า แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเขารับหน้าที่เยอะด้วยนะในการตัด สู้กับกองกลางของพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็ทำให้เขา drop ไปช่วงหนึ่งเพิ่งจะกลับมาได้ในยุคของ rubenamorim ในหลังๆนะครับ ต่อมาเอริเซนคนนี้เซ็นฟรี ผมให้ว่า ดีแล้วกัน เพราะว่าได้มาฟรีนะ ถึงแม้เขาจะมีปัญหาทางด้านร่างกายเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจของเขา แล้วก็อายุที่เยอะ แต่ว่าในช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยเขาคุมแดนกลางให้แมนยูเนี่ยดีมากเลยแบบเกมแมนยูนิ่งขึ้นแล้วดูมีคลาสจ่ายบอลสวยๆเยอะ แต่ติดตรงอาการบาดเจ็บ เฮ้ย ก็ยังไม่ดีแล้วกัน ให้ว่าพอใช้ เรียงไปอย่างนี้ อย่างนี้แล้วกัน ดีกว่าคาเซมิโร่นิดนึง ต่อมา มาร์ติเนส ตอนเข้ามาแรกชอบมากเลยนะ มีความดุดันแล้วแบบกองหลังแมนยูมันต้องงี้ดิวะ แต่ติดตรงอาการบาดเจ็บอีกแล้ว โอ้โห ก็ให้ว่าดีดีกว่าคาเซนี่แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกัน เจ็บบ่อยอ่ะฤดูกาลนี้เจ็บยาวด้วย ผ่าตัดเท้า ไม่รู้กลับมาจะเป็นยังไงนะ ซื้อมาประมาณ 50-60 ล้านนะตัวนี้ แต่ชอบ character การความดุดัน ต่อมาแจ็คบัตเลอร์ยืมตัวมาเหมือนกันนะครับ ยืมมาแทนดูบับก้านี่แหละ ดูบับก้าโดนเรียกตัวคืนนะครับ เราก็เลยต้องไปหาโกมือ2มือ3มาใหม่เนี่ย ก็เป็นแจ็คบัตเลอร์ไม่ได้เห็นการเล่นเหมือนกัน ต่อมาอัมราบัต อยู่แถวแถวซาบิเซอร์นี่แหละ เป็นกองกลางตัวรับที่ เราเหมือนจะ panic หรือเปล่า ก็ไม่รู้ที่ไปยืมมา เพราะว่าตลาดจะปิด วันสุดท้ายแล้วก็ได้อัมราบัตมานะครับ ค่ายืมนี่เกือบ10ล้านเลยนะ เอาจริงผมไม่เคยเห็นเลยนอกจากบอลโลกช็อตนั้นแหละที่ไล่หวดเอ็มบัปเป้ ไล่ตัดเอ็มบัปเป้นะเป็นช็อตที่แบบ ทำให้เขาเป็นที่พูดถึงแล้ว แต่ชอบตรงความการมีใจของเขานะ เพราะว่ามีหลายทีมตอนนั้นอ่ะอยากได้เขามากเลย แต่เขาจะมาแมนยูอย่างเดียวนะครับ ก็ได้ใจไปให้อยู่ประมาณซาบิเซอร์แล้วกัน ต่อมาแอนโทนี ไม่ผ่านว่ะ มันแพงอ่ะ แพงมากอ่ะแต่ดีกว่าโอนาน่า เพราะว่าแอนโทนีเนี่ยมาแรกๆดีนะ แต่ซื้อมันค่าตัวแพงเกินไปอ่ะ ประมาณ 90 ล้านแล้วเล่นได้แค่นี้แบบไม่คุ้มเลย ความมั่นใจหดหายแล้วมัน ตอนแรกๆมาเนี่ยดีนะที่ลงมานัดแรกยิงอาร์เซนอลเลยเฮ้ยแบบหูยว้าวนะ แล้วต่อมาอีกยิงแมนซิตี้ท่าเดิมเลยผมก็เริ่มคิดละเฮ้ยทำไมมันท่าเดิมเลยวะ สักพักเล่นเหมือนเดิมครับทีนี้โดนจับทางได้จบเลยเล่นไม่ออกเลยยิ่งฤดูกาลที่2นี่ฟอร์ม drop ไปเยอะเลย โดนกานาโชแย่งตำแหน่งอีก มาอยู่ในมือของอโมริมก็ อโมริมพยายามให้ลงเล่นแล้วนะครับเล่นทั้งตัวรุกแดนบน ก็เล่นไม่ออก ถอยให้มันลงเล่นวิงแบ็กก็เล่นไม่ได้สุดท้ายปล่อยยืมไป ที่เบติสก็โชว์ฟอร์มได้ดีก็ขอให้ได้ขายออกนะแล้วเขาก็ไม่งี่เง่านะเขายอมลดค่าเหนื่อยให้ก็ยังโอเคนะแต่ว่าในฐานะที่เราซื้อมาแพงเนี่ยผมให้ว่าไม่ผ่าน ขายเหอะ ต่อมาจอห์นนี่อีแวน พอใช้ เราได้มาฟรีนะเพราะว่าเขาเป็นนักเตะ free agent อยู่ตอนนั้นแล้วเข้ามาฝึกซ้อมใน แคริงตันของเรานะครับแล้วเหมือนไปถูกใจฟอร์มมั้ง อายุก็เยอะมากแล้ว35ป่ะ34 35ก็เลยเซ็นมาระยะสั้น1ปีแต่มีช่วงหนึ่งที่เขาแบก แดนหลังให้เราอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่า นักเตะแมนยูเนี่ยเจ็บหมดเลยมาร์ติเนสแม็กไกว เจ็บหมดเลยก็เลยต้องเป็นอีแวนนี่แหละที่ลงมาแบก จากตัวที่จะเป็น backup กลายเป็นตัวแบกอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะผมก็ให้ว่าโอเคอ่ะดีอยู่อ่ะ แต่ว่า ถ้าเราจะเป็นทีมระดับ top เราจะมาเอานักเตะที่คนอื่นเขาไม่ใช้เหรอ นักเตะที่หมดสัญญาแล้วอ่ะไม่มีทีม ไหนเอาอ่ะแต่เราเอามาเล่นเป็นตัวแบกเนี่ยนะ มันไม่ make sense นะ แต่เขาก็พอใช้แล้วเอาพอใช้ไม่ถึงกับแย่ เพราะว่าฟรี ต่อมาเมสันเมาส์ แย่ว่ะ เพราะว่าแพงซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ เอริกเทนฮากอยากได้ตัวที่มี pressing เก่งๆ ตัววิ่งไล่ตัวพลังงานแต่ว่าพลังงานไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าแม่งเจ็บบ่อยมากเจ็บนานด้วย ฟอร์มก็ตอนนี้จนถึงอโมริมเนี่ยได้ลงนัดชิงที่ทำให้อโมริมแตกหักกับกานาโชเนี่ยก็เพราะ อโมริมเลือกเมสันเมาส์นะครับเล่นแทนในนัดชิง และทีมก็แพ้เพราะว่าหายไปเลยเมสันเมาส์เล่นไม่ออก ผมว่าก็ ไม่รู้ซื้อมาทำไมมัน ไม่ได้ฟอร์มดีแล้วเจ็บบ่อยด้วย ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ยแพง60 ล้านอ่ะ ต่อมาเอาทายบาเจนดีมือสอง ก็แย่ ไม่เห็นผลงาน แทบไม่ได้ต่างอะไรกับโอนาน่าเลย ตอนแรกคิดว่ายังคิดอยู่นะว่าเฮ้ยให้โอกาสบาเจนดีหน่อยดี แต่พอเขาได้ลงแล้วเขาได้เล่นเนี่ย นัดเจอสเปอร์ก็โดนเตะมุมเข้าใช่ไหมมีข้อผิดพลาดเหมือนกันเหมือนกับโอนาน่าเลยแถมทำให้กองหลังแล้วเนี่ยโลกเยอะมากขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ยินดีเนี่ยเวลาโดน press โดนอะไรมีออกอาการนะกองหลังเราก็ต้องถอยลงมารับบอล ผมว่าก็ไม่ดีอ่ะต่อมาเลกิลอน อยู่ในชุดยืมตัวเหมือนกันกับพวกนี้เลย ผมว่าดีนะ เลกิลอนเนี่ยแฟนแมนยูเสียดายนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เขาโดนยกเลิกสัญญายืมตัวนะเพราะว่า ไปชะล่าใจกับลุคชอกับมาเลเซียไงที่ คิดว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บสรุปแม่งไม่หายแม่งเจ็บยาวเป็นปีเลยมาเลเซีย ก็ต้องเอาดาโลมาเล่นแบ็กซ้ายแล้วดาโลตอนนั้นแม่งก็เดี๋ยวรั่วมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งมาเล่นตำแหน่งที่ไม่ใช่ไม่ถนัดอีกมาเล่นแบ็กฝั่งซ้ายอีกโอ้โห แม่งแบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วรีบคืนทำไมก็ไม่รู้ไม่รอให้มันแบบครบสัญญาก่อนนะไปรีบส่งตัวคืน แล้วเขาก็เป็นคนที่มี passion สูงนะตอนเล่นอะ ลงแต่ได้เล่นน้อยมากแค่10กว่านัดเอง ผมก็อยากเห็นเขาเล่นมากกว่านี้นะผมว่าก็โอเคอยู่ ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมามาเลเซีย ซื้อมาทำไมซื้อมาได้ยังไงใครเป็นฝ่ายดูตัว ไปเอามาจากไหนเนี่ยแบบ14ล้านโอ้โห ขาย4ล้านจะมีทีมไหนซื้อดีกว่าตอนเนี้ยแล้วเจ็บมีปีหนึ่งที่เจ็บหายไปทั้งปีเลย แล้วตอนเล่นก็ไม่มีอะไรให้แบบ จดจำหรือว่าว้าวเลยแบบธรรมดามากเหมือนลงให้ไป ครบนักเตะมันครบแค่นั้นแหละโอ้โห ขายยังไงเนี่ย เอามาว้าวเวคฮอส ก็พอใช้ยิงน้อยมาก แต่ ก็ดีอ่ะ ก็ถือว่าพอใช้แล้วกันเพราะว่ายืมมา พอเวคฮอสเนี่ยมีความทุ่มเทแล้วแบบ มีเขาอายุเยอะแต่เขาวิ่ง pace ได้แบบทั้งเกมเลยนะแบบ ทุ่มเทมากๆใส่สุด แล้วก็ชอบจังหวะที่เขาทำประตูให้กับแมนยูได้กว่าเขาจะทำได้นี่เป็น10นัดเลยนะแล้วก็พอยิงได้แบบดีใจน้ำตาไหลเลยแบบโอ้โหมันก็สร้างความทรงจำที่ดีให้กับเรานะ แบบนักเตะแบบมี passion อะไรอย่างเงี้ย ต่อมาโอ้โหฮอยลุน จริงๆก็สงสารฮอยลุนอยู่นะมัน คือปีแรกที่มาเนี่ยตอน ที่เราได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขายิงเยอะนะยิง แซงฮาแลนด์อีกอะยิงไป5ลูกมั้งแบบเกมละ2ลูกเกมละ1ลูกแต่แพ้เพราะโอนาน่ามันรั่ว แล้วในลีกก็ยิงได้มีช่วงนึงยิงเกือบ10นัดติดอะก่อนที่จะเจ็บไปแล้วกลับมาหลังจากนั้นก็คือ ไม่รู้ทำไมเหมือนเขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นอะไปพิงกับกองหลังไปอะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนเดิมนะ แล้วแบบความมั่นใจก็หดหายแล้วแมนยูก็ไม่มีกองหน้าไปเปลี่ยนกับเขาเลยอะทำให้เขาแบบเหมือนรับความกดดันอยู่คนเดียวอะ แต่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยก็คือแบบโหดูแลท้อมากครับเล่นเดิมๆแบบเดิมๆไม่มีความพัฒนาเลย ก็ขอให้ ไม่รู้ว่าจะกลับมาเก่ง พัฒนาขึ้นได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องปล่อยอ่ะ ขายอ่ะ แล้วเราซื้อมาแพงด้วย ก็เลยให้ว่าไม่ผ่าน ต่อมามัตไทเดลิก เดลิกผมให้ว่าดีแล้วกัน โอเคอะเกรด A แล้วกัน เพราะว่า ก็ถือว่าเป็นตัวหลักให้แมนยูได้นะ ถึงจะมีอาการบาดเจ็บ รบกวนหน่อย แต่ว่า ก็ยังดูมีอนาคต เพราะว่าอายุอยู่ในช่วงฟอร์ม peak อยู่นะ อยู่ในช่วง peak อยู่ก็น่าจะเล่นได้อีกหลายปี แล้วก็มีความเป็นผู้นำ มีความ แข็งแรงแบบเข้าบอลเป็นเข้า เข้าหนักได้ เชิงได้ ผมชอบนะมัตไทเดลิก ต่อมานุสแซมัลละอุย ผมว่าดีกว่าเดลิก ดีกว่าตรงที่เล่นได้ยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นเล่น แบ็คขวาได้ เล่นเซนเตอร์แบ็คได้ แต่ว่าอย่าไปเล่นกองกลางตัวรุกนะ เทนฮากไม่รู้หลอนอะไรตอนนั้นเอามาละอุยไปเล่น เป็นตัวรุกอะงงเลยแล้วเทนฮากก็โดนปลดเลยตอนนั้น <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ซื้อมาแค่เท่าไหร่เอง 14 ล้านมั้ง ก็ถือว่าคุ้มค่านะ เล่นได้ดี เล่นได้สม่ำเสมอเขา ถ้าเต็ม 10 เนี่ยเขาเล่นไม่ถึงกับ 8-9 แต่เขาก็อยู่ประมาณ 7 เนี่ย 6 7 6 แล้วกัน 6 ทุกเกมเลย มีความสม่ำเสมอคนหนึ่งของแมนยูเลย แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บดีตรงนี้ ต่อมาเลนี่โยโร S ตัวนี้ชอบมาก นิ่งมาก เล่นได้เกินอายุ เราซื้อเข้ามาเนี่ยแพงมาก ตอนนั้นผมงงเลย โอ้โห แมนยูไปทุ่มซื้อมาเนี่ย นักเตะอายุ 18 ซื้อมา 60 ล้าน เฮ้ย มันจะได้เหรอ แล้วมาถึงเจ็บเลย เทนฮากไม่ได้ใช้ด้วยนะตัวนี้ แล้วแต่ว่าพอหายเจ็บกลับมาเนี่ย ตอนแรกๆก็ลงมาเป็นตัวสลับสับเปลี่ยน แต่ว่าฟอร์ม โอ้โห มันนิ่งเกินอ่ะ เล่นดีจนได้เป็นตัวหลักในยุคอโมริมเนี่ย แล้วอนาคตเนี่ยผมก็มองเป็นแบบตัวหลักของแมนยูเลยนะ หวังว่าเขาจะไม่ ฟอร์มออกทะเลหรือว่าไปติดโซเชียลติด แอคอาร์ตอะไรเยอะแยะนะ ขอให้เป็นแบบนี้ไปนะ สุด ถือว่ามีตัวคุ้มค่าเลยไว้หนึ่งตัว ต่อมาโจชัวเซิร์กเซ่ ก็ให้ว่ามันแพงอ่ะ 40 ล้านใช่ไหม แถวๆนี้แล้วกัน คือเซิร์กเซ่เนี่ย ตอนแรกมาเล่นไม่ได้เลย แล้วก็งงมากว่า เทนฮากบอกว่าสาเหตุที่เขามาเพราะอยากให้มิติเกมรุกมีความหลากหลายเป็น กองหน้าตัวต่ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาช้า แล้วก็เล่นแบบงงๆมึนๆ ซื้อมาจากบาเยิร์นนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ โบโลญญาเป็นเด็กเก่าบาเยิร์น ก็ฟอร์มดีอยู่ช่วงนึงกับโบโลญญาแมนยูก็เลยไปซื้อมา 40 กว่าล้าน มีนัดหนึ่งที่เขาลงเล่นแล้วเขาเล่นไม่ได้เขาร้องไห้ออกมานั้นก็เห็นใจเขานะที่โดนเปลี่ยนตัวออกและแต่หลังจากนั้นกลับมาเขามีความพัฒนา เล่นดีแล้วก็แบบคาร์ดดูเป็นคนที่ครองบอลแน่นน่ะเลี้ยงแบบว่าแย่งได้จากเขาเนี่ยยากมาก หลังๆฟอร์มดีแต่ว่ามาโดนอาการบาดเจ็บอีกโอ้ยอะไรไม่รู้พอจะดีจะดีเจ็บก็เลยว่ายังให้แบบพอใช้อยู่ยังไม่ถึงกับดีมาก นะครับรอดูฤดูกาลหน้านะว่าเขาจะแบบโอเคไหม คนสุดท้ายมันเอลอูกาเต้ ก็ถือว่าดีประมาณนึงแต่ว่าแบบ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่า เขามิติเกมรุกมันไม่มีอ่ะเขาตัดเกมบางทีก็ครองบอลแบบ บอลกระชอกบอลเด้งออกเสียบอลง่าย แต่เขาได้ความทุ่มเทแล้วก็การตัดเกมที่แบบค่อนข้าง ดุดัน ก็หวังว่าเขาจะพัฒนาเรื่องการจ่ายบอลเล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะมีตัวที่ผ่านอยู่ประมาณ3คน ที่ค่อนข้างแบบโอเคหน่อยอะ โยโร่นี่ถือว่าดีเลย ดูมีอนาคตอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคอันนี้ก็พอใช้อันนี้แย่เลยฝั่งนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันนะครับว่า เฮ้ยไอคนนั้นมันดีกว่านี้มันไม่ได้อยู่เกรด F หรอกคนนั้นต้อง S แล้วต้อง A แล้วก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน